ผลงานของโกวเล้ง นิยายชุด อาวุธทั้งเจ็ด ห่วงแสนรัก บทที่ห้า ตายร่วมโลงเดียวกัน ค่ำคืน เย็นเยียบดุจสายน้ำ แต่เลอเลิศดังสุรา ขณะอยู่บนหลังคาตึก พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นดวงจันทร์สกาวอยู่กลางศีรษะ หมู่ดาวพราวพรายเต็มท้องฟ้า คล้ายพอยื่นมือก็สามารถเด็ดดาวลงมาได้ เด็ดลงมาแกล้มสุรา เสี่ยวเซี่ยวเองและคนชุดเทา ถือสุราคนละไห นั่งอยู่บนหลังคาตึก นั่งอยู่ใต้ดวงดาว เนื่องเพราะคนชุดเทาเสนอขึ้น
ถ้าคิดจะดื่มสุรา ก็เปลี่ยนที่ดื่มเถอะ
ทำไมต้องเปลี่ยนล่ะ
เนื่องเพราะคนที่สมควรตายที่นี่ยังตายไม่หมดเลย
ถ้าอย่างนั้นท่านชอบดื่มสุราที่ไหนล่ะ
บนหลังคาตึก
ดี ดีมากเลย <laughs>
ท่านเคยนั่งดื่มสุราบนหลังคาตึกงั้นเหรอ
ข้าพเจ้าก็ยังเคยดื่มสุราในโลงศพด้วยนะ ใบหน้าคนชุดเทาปรากฏรอยยิ้มกล่าวว่า
ใช่แล้ว ในโลงศพเป็นที่ดื่มสุราที่ดีจริงๆ
แล้วท่านคิดจะลองดูหรือเปล่าล่ะ
คิดสิ
งั้นพวกเราดื่มสุราบนหลังคาตึกก่อนครึ่งไห อีกครึ่งไหไปดื่มต่อในโลง ดีไหม
ดี ดีมาก
สุราครึ่งไหหมดไปอย่างรวดเร็ว แต่คิดจะเสาะหาโลงศพสำหรับนอนดื่มสุราสองใบ ไม่ง่ายเลย ความสามารถในเชิงสุราของเซียวเซียวเองก็ไม่เลว แต่ไม่ว่ามีความสามารถยอดเยี่ยมแค่ไหน ขอแค่เป็นคน ต้องมีวันดื่มจนเมามาย เซียวเซียวเองก็เป็นคน ตอนนี้เซียวเซียวเองเบิ่งตาค้าง ลิ้นจุกปาก พึมพำ เออเนี่ยร้านขายโลงอยู่ไหนอ่ะ เออ ทำไมหาไม่เจอสักร้านเลยนะ คนชุดเทากล่าวขึ้น
ถ้าต้องการหาโลงศพ ก็ไม่แน่นักว่าต้องไปหาจากร้านขายโลงศพ
เสี่ยวเซี่ยวเองเปล่งเสียงหัวเราะ <laughs> ใช่แล้ว ถ้าต้องการกินเนื้อหมู กินหมูพะโล้ ก็ไม่แน่นักว่าต้องไปเล้าหมูนี่นะ <laughs> ใช่ใช่ เอ่ยถึงตอนนี้มันพลันชะงักเสียงหัวเราะ ลดซุ้มเสียงแผ่วเบากล่าวว่า ท่านรู้เหรอว่าที่ไหนมีโลงศพอ่ะ
ที่ไหนมีคนตายที่นั่นก็มีโลงศพ
แล้วท่านรู้ว่าที่ไหนมีคนตายไหม
เหลาพยัคฆ์
เสี่ยวเซี่ยวเองผงกศีรษะในทันทีกล่าวขึ้น เออใช่แล้ว เมื่อกี้เนี่ยมีคนตายอยู่คนหนึ่งนี่นะ แต่แล้วสั่นศีรษะ ไม่ ไม่ได้ คนชุดเทาถามขึ้น
ทำไมไม่ได้
ที่นี่มีคนตายแค่คนเดียวอย่างมากก็มีโลงใบเดียวนะ
คนสองคนเมื่อสามารถดื่มสุราบนโต๊ะเดียวกันทำไมไม่อาจนั่งดื่มสุราในโรงโลงเดียวกันได้เล่า
เสี่ยวเซี่ยวเองส่งเสียงหัวเราะ <laughs> ไม่ผิดเลยแม้แต่น้อย พวกเราทั้งสองไม่มีใครอ้วนเลย ต่อให้นอนในโลงใบเดียวก็เกินพอแล้ว ในลานตึกด้านหลังของเหลาพยัคฆ์จัดตั้งโลงใบหนึ่งจริงๆ โลงศพไม้เอี่ยมละออ จัดทำจากไม้ชั้นดี แผ่นไม้ทั้งสี่ด้านหนาร่วมครึ่งศอก ดูท่าเถ้าแก่เนี้ยก็ยังมีรักมีน้ำใจ หาได้เห็นคนตายก็ลืมเลือนรักเก่า แต่คนตายก็ยังไม่ได้เอาใส่ในโลง เหลาพยัคฆ์ปิดร้านแล้ว แต่บนชั้นบนของเหลายังจุดโคมไฟ แสดงว่ายังมีคนสวมใส่เสื้อผ้าให้กับคนตาย เสี่ยวเซี่ยวเองตบพื้นลง พึมพำขึ้น โอ้ เนี่ย เป็นโลงไม้มะเกลืออย่างดีใบหนึ่งเลยนะ ข้าพเจ้าถ้าตายแล้ว ได้อยู่ในโลงแบบนี้ก็น่าพอใจอยู่นะ คนชุดเทากล่าวขึ้น
ท่านต้องมีแน่นอน
แล้วข้าพเจ้าทำไมต้องมีแน่นอนล่ะ
เนื่องเพราะท่านมีสหายไง
เสี่ยวเซี่ยวเองก็เปล่งเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะพอดังก็รีบยกมือปิดปากตัวเองเอาไว้กล่าวขึ้น อุ๊ย ตอนนี้พวกเรายังไม่เริ่มดื่มสุรา ถ้าถูกคนพบเห็น เฮ้ย บรรยากาศจะเสียเอานะ
ดังนั้นท่านสมควรนอนลงไปเริ่มดื่มสุราให้เร็ว
เอ้า แล้วท่านล่ะ
เราไม่รีบ
เสี่ยวเซี่ยวเองเพิ่งยื่นขาข้างหนึ่งเข้าไปในโลง พลันชักขากลับ กล่าวขึ้น แต่เอ๊ะ ท่านเป็นแขกนี่นะ ข้าพเจ้าสมควรให้ท่านเข้าไปก่อนสิ
ไม่ต้องเกรงใจ ท่านเข้าไปก่อน
เสี่ยวเซี่ยวเองหัวเราะอีกครั้ง <laughs> เข้าไปในโลงก่อน ไม่ใช่เรื่องดีงามอะไร ทำไมต้องเกรงอกเกรงใจกันด้วยเล่า ในที่สุดเสี่ยวเซี่ยวเองก็ยังอุ้มไหสุราก้าวเข้าโลง ทรุดกายลงนั่ง คนชุดเทามองดูเสี่ยวเซี่ยวเอง ดวงตาทอแววประหลาดพิกล ถามขึ้น
ในโลงเป็นไงมั่ง
เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวอย่างยิ้มแย้ม สะดวกสบายมากเลย สบายกว่านั่งบนเตียงอีกนะ
ท่านพอใจงั้นเหรอ
พอใจมากสิ คนชุดเทากล่าวเสียงเย็นชา
อย่างนั้นในโลงใบนี้ก็เป็นของท่านแล้วท่านนอนลงตายเถอะ
เสี่ยวเซี่ยวเองคล้ายยังฟังคำพูดไม่เข้าใจ หัวเราะกล่าวขึ้น <laughs> สุรายังดื่มไม่หมดอ่ะ ไหนเลยจะตายได้แล้ว
ตายไม่ได้ก็ต้องตาย
คำว่าตายเพิ่งหลุดออกจากปาก มันก็ลงมือ คนชุดเทาสะบัดมือ ฟันสันมือฉิงเฉียงใส่ต้นคอของเซียวเซี่ยวเองดุจสายฟ้า ท่วงท่านี้เองก็ปราศจากกระบวนท่าพลิกแพลง แต่เป็นกระบวนท่าเอาไว้ฆ่าคน ต่อให้เซียวเซี่ยวเองมีสติแจ่มใส ต่อให้มือเท้าสามารถเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ก็ไม่แน่นักว่าจะหลบรอดจากท่าจู่โจมนี้ได้ อย่าว่าแต่เซียวเซี่ยวเองตอนนี้เมาแล้ว เมาไม่พอยังนั่งอยู่ในโลง ภายในโลงย่อมไม่กว้างเท่าใด พื้นที่ขยับเคลื่อนไหวก็มีไม่มาก เพราะคนตายความจริงก็ไม่ต้องการพื้นที่เคลื่อนไหวอีก คนชุดเทาขณะฆ่าคนกลับให้เป้าหมายที่คิดจะฆ่าเข้าไปในโลงเองแล้วค่อยลงมือ มันไม่เพียงลงมือรวดเร็ว วิธีที่ใช้ก็แนบเนียนพิสดาร มันนับเป็นผู้เชี่ยวชาญในการฆ่าคนคนหนึ่งจริงๆ เสี่ยวเซี่ยวเองก็หลับตาลง ท่านเมื่อเผชิญมือสังหารเช่นนี้ นอกจากหลับตารอความตายยังสามารถทำอย่างไรได้ ได้ยินเสียงวัตถุแตก ปรากฏว่าวัตถุสิ่งหนึ่งถูกกระแทกให้แหลกละเอียด โลหิตทะลักหลั่งไหลออกมา แต่ที่แหลกลานไม่ใช่ศีรษะของเสี่ยวเซี่ยวเอง หากแต่เป็นไหสุรา ที่ไหลทะลักออกมาก็ไม่ใช่โลหิต แต่เป็นสุรา ไม่ทราบเพราะเหตุใด ท่าจู่โจมที่รวดเร็วดุจสายฟ้าของคนชุดเทากลับกระแทกใส่ไหสุราของเสี่ยวเซี่ยวเอง เสี่ยวเซี่ยวเองก็คล้ายยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร เบิ่งตาค้างอยู่ครึ่งวันค่อยร้องขึ้น อะไรอ่ะ พวกเราตกลงกันว่าจะหาโลงใบหนึ่ง ดื่มสุราด้วยกันในโลงนี้ ท่านทำไมกระแทกไหสุราข้าพเจ้าแตกหมดเลยเนี่ย คนชุดเทาจ้องมองเสี่ยวเซี่ยวเองอย่างเย็นชา คล้ายดูไม่ออกว่าคนผู้นี้เป็นเรื่องราวใด ถามขึ้น
ท่านเมาแล้วเหรอ
เสี่ยวเซี่ยวเองคล้ายโมโหกว่าเดิม ใครว่าข้าพเจ้าเมาอ่ะ ข้าพเจ้ายังแจ่มใสยิ่งกว่าปีศาจจิ้งจอกอีกสิบเท่าเลย
แล้วท่านยังคิดจะดื่มอีกไหม
ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิ คนชุดเทาใจหายวาบ จนบัดนี้มันเพิ่งรู้ว่าตัวเองคล้ายพลัดตกอยู่ในหลุมพรางที่คาดฝันไม่ถึงชนิดหนึ่ง เป็นหลุมพรางที่ดูเผินๆ คล้ายตลกขบขัน คล้ายเหลวไหล แท้ที่จริงลึกซึ้งชั่วร้าย คนชุดเทากล่าวว่า
ดี เราในที่นี้ก็ยังมีสุรา
ใช้มือซ้ายโอบไหสุรายื่นให้ เสี่ยวเซี่ยวเองหัวเราะออกมา แต่ไม่ยอมรับไหสุรากลับถามว่า แล้วท่านทำไมไม่เข้ามานั่งลงแล้วดื่มด้วยกันน่ะ ข้าพเจ้านั่งดื่มสุราอยู่ในนี้คนเดียวจะมีความหมายอะไรเล่า คนชุดเทาจ้องมองเสี่ยวเซี่ยวเองอีกครึ่งวัน ในที่สุดก็กล่าวขึ้น
ตกลง เราจะดื่มเป็นเพื่อนท่าน
โอ้ อย่างนี้วิเศษแท้ อย่างนี้สิจึงเป็นสหายที่ดี วันนี้ท่านดื่มสุราเป็นเพื่อนข้าพเจ้า วันหน้าต่อให้ท่านกับข้าพเจ้าตายร่วมกัน ข้าพเจ้าก็ไม่ขมวดคิ้วนิ้วหน้าเลย มุมปากคนชุดเทาปรากฏรอยยิ้มโหดเหี้ยมอำมหิตขึ้นอีกครั้ง ในที่สุดก็ก้าวเข้าโลงไม้ นั่งที่ด้านตรงข้ามกับเสี่ยวเซี่ยวเอง เสี่ยวเซี่ยวเองถามขึ้น ท่านยังมีสุราเหลืออีกมากน้อยแค่ไหนกันน่ะ
เหลืออีกตั้งครึ่งนะ
ดีเลย พวกเราดื่มกันคนละคำนะ ไม่ว่าใครก็ห้ามไม่ให้ดื่มคำใหญ่เกินไป ดีไหม คนชุดเทากล่าว
ตกลงงั้นท่านก็ดื่มก่อน
ไม่อะท่านเป็นแขกท่านดื่มก่อนเซ่ คนชุดเทาได้แต่ยกไหสุราขึ้น ถ้าทุ่มเถียงเกี่ยงงอนกับคนเมาคนหนึ่ง นับเป็นความโง่เขลาเช่นเดียวกับการปะทะคารมกับสตรีปากมากนางหนึ่ง คาดไม่ถึงมันไม่ทันดื่มสุราลงไปก็มีเสียง ไหสุราในมือถูกกระแทกแหลกสลาย สุราสีน้ำตาลเข้มสาดกระจายราวกับโลหิตพร่างพรมร่างมันจนเปียกชุ่มโชก คนชุดเทาหน้าเปลี่ยนเสี่ยวเซี่ยวเองกลับโถมเข้ามาทับถมลงบนร่างของมัน ภายในโลงไม่มีพื้นที่ให้ถลันหลบเลี่ยงได้คนชุดเทาคิดไม่ถึงเสี่ยวเซี่ยวเองจะดุดันไม่คิดชีวิตขนาดนี้ ร่างของมันถูกทับเอาไว้ แต่ยังดึงมือออกกดประทับใส่จุดชีวิตที่ชายโครงด้านหลังของเซียวเซี่ยวเอง คาดไม่ถึงยามนั้นพลันได้ยินเสียงโครม เบื้องหน้าสายตาปรากฏเงามืดทะมึน ที่แท้ฝาโลงศพถูกปิดครอบลง คนชุดเทาใจหายวาบคิดผลักไสเซียวเซี่ยวเองออกคิดไม่ถึงร่างของปีศาจขี้เมาตัวนี้หนักกว่าหินผา ขณะเดียวกันเบื้องนอกบังเกิดเสียงตึงตึงตังตัง กลับมีคนตอกตะปูฝาโลงปิดตายโลงใบนี้ ภายในโลงทั้งมืดมิดทั้งอึดอัด บวกกับกลิ่นสุราบนร่างของเซียวเซี่ยวเองรสชาตินี้บันดาลให้ผู้คนแทบจะอาเจียนจริงๆในที่สุดคนชุดเทาก็ถอนใจ
เฮ้ยหรือว่าท่านรู้แต่แรกว่าเราเป็นใคร
เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มกล่าวขึ้น ท่านชื่อว่าเฮงทงเป็นคนที่ฆ่าคนมิหนำซ้ำมาเพื่อฆ่าข้าพเจ้าใช่ไหมล่ะ ซุ้มเสียงของเสี่ยวเซี่ยวเองเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น คล้ายปราศจากความมึนเมาแม้แต่น้อย เสี่ยวเซี่ยวเองไม่ได้กล่าวผิด คนชุดเทาก็คือเฮงทง เฮงทงรู้สึกกระเพาะหดตัว คิดอยากจะอาเจียน เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวขึ้น ท่านย่อมรู้ว่าข้าพเจ้าเป็นใครเช่นกันใช่ไหม เฮงทงกล่าว
แต่เราไม่เข้าใจว่าท่านหมายความว่าอย่างไร
ท่านน่าจะเข้าใจสิ มือของเฮงทงทาบกับจุดชีวิตของเซียวเซี่ยวเองอีกครั้งกล่าวเสียงเย็นชา
ตอนนี้เราสามารถฆ่าท่านได้ทุกขณะจิตเลย
ถ้าท่านฆ่าข้าพเจ้าท่านเองก็ต้องเน่าเปื่อยตายในโลงใบนี้ทั้งเป็นเหมือนกันน่ะ เฮงทงพลันสะบัดมือกระแทกใส่ฝาโลงอย่างดุดัน ไม่ได้ผล โลงไม้แทบไม่กระทบกระเทือนเลย เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวอย่างปลอดโปร่ง ไม่มีประโยชน์นี่เป็นโลงไม้ที่จัดทำเป็นพิเศษ ต่อให้ท่านมีขวานเล่มหนึ่งก็อย่าหมายจามออกไปได้เลย เฮงทงกระชากเสียง
หรือท่านเองก็ไม่คิดมีชีวิตออกไป
เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มกล่าวขึ้น ในเมื่อเป็นสหายที่ดี แม้แต่สุรายังดื่มร่วมกันถ้าตายก็ขอตายร่วมกันก็แล้วกันนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในเมื่อท่านก็รู้ว่าข้าพเจ้าเป็นใครข้าพเจ้าก็เหมือนกับเป็นคนใกล้ตายอยู่แล้วเนี่ย
งั้นเหรอ
สำนักห่วงคู่ก็ไม่ต้องการข้าพเจ้าตึกฟ้าหอมก็คิดเอาชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าความจริงมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลยไม่มีความหมายอะไรเลย อย่าว่าแต่หัวหน้าตึกฟ้าหอมถ้าต้องการให้คนคนหนึ่งตายคนคนนั้นก็คงไม่อาจอยู่ต่อไปได้หรอก เฮงทงแค่นหัวร่อแต่ในใจมีอาจไม่ยอมรับว่าที่เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวเป็นความจริง เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวอีก แต่ข้าพเจ้าถึงจะต้องตายก็ต้องหาเพื่อนตายร่วมกันสินะ
แล้วทำไมต้องหาเรา
เปล่าซะหน่อยข้าพเจ้าไม่ได้ไปหาท่านท่านมาหาข้าพเจ้าเองต่างหากล่ะ
เฮ้อ ถึงจะต้องตายเราจะให้ท่านตายก่อนเรา
เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวอย่างเฉยชา ถ้าท่านฆ่าข้าพเจ้าตายก่อนตัวท่านเองก็นอนอยู่ในโลงแค่ลำพัง ไม่ใช่เหงากว่าเดิมอีกหรอกหรือ ถ้าท่านนอนอยู่ในโลงเป็นเพื่อนกับคนตายคนหนึ่งรสชาตินั้นน่าจะทรมานกว่าใช่ไหมล่ะ ดังนั้นข้าพเจ้ารู้ว่าท่านต้องไม่ฆ่าข้าพเจ้าแน่นอน พวกเราที่แท้ใครตายก่อนตอนนี้ยังบอกไม่ได้หรอกนะ เฮงถงขบกรามกล่าวขึ้น
ถ้าเราตายก่อนท่าน ท่านก็จะให้เท่าแก่เนี้ยคนนั้นมาปล่อยท่านไปใช่ไหม
ก็อาจจะใช่นะ
อ๋อที่แท้ท่านกับนางสมคบกันใช่ไหม
เสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มกล่าวขึ้น ครั้งนี้ท่านเดาถูกละ
พวกท่านจงใจเล่นละครให้เราดูจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เราสอดมือเข้าไปใช่ไหม
เสี่ยวเซี่ยวเองผงกศีรษะอีกครั้งกล่าวขึ้น เนื่องเพราะข้าพเจ้ารู้ว่าท่านชอบฆ่าคน คงไม่ปล่อยให้ข้าพเจ้าตายในมือคนอื่นเด็ดขาดใช่ไหมล่ะ
เราก็ดูออกว่าคนเหล่านั้นฆ่าท่านไม่ได้
ดังนั้น ท่านก็เลยยินดีทำตัวเป็นคนดีช่วยเหลือข้าพเจ้าจากเงื้อมือของพวกมันให้ข้าพเจ้าสำนึกตื้นตันไม่ทันระวังป้องกันท่านอีกขณะที่ท่านลงมือฆ่าข้าพเจ้าย่อมสะดวกกว่ามากนักใช่ไหมล่ะ เฮ้ย ท่านถึงกับให้ข้าพเจ้านอนลงไปในโลงก่อนค่อยลงมือ ไม่ทำเกินไปหน่อยหรือไง เฮงทงเงียบงันผ่านไปเนิ่นนานจึงกล่าวขึ้น
ดูท่าเราประเมินท่านต่ำไป
ความจริงก็ใช่อยู่แล้ว
แล้วท่านคิดจะทำอะไร
ก็อยากจะตายแล้วนะ
เฮ้ ไม่ว่าใครก็ไม่คิดอยากจะตายจริงๆหรอก
อ๋อท่านไม่คิดตายงั้นเหรอ เฮงทงไม่ปฏิเสธเสี่ยวเซี่ยวเองยิ้มอีกครั้งกล่าวเสียงเนิบนาบ ถ้าท่านไม่คิดตายก็มีวิธีที่จะรอดนะ
วิธีอะไร
หัวหน้าตึกฟ้าหอมไว้ใจท่านละมั้ง
แน่นอน
ถ้าเราเป็นสหายของท่าน มันก็จะย่อมวางใจเราเช่นกันใช่ไหม
เราไม่มีสหาย
ท่านมีสิข้าพเจ้าก็คือสหายของท่านไง
เฮ้
คนสองคนนอนอยู่ในโลงศพใบเดียวกันถึงจะไม่ใช่สหายก็ต้องกลายเป็นสหายอยู่ดีนั่นแหละนะ เฮงทงเงียบงันเนิ่นนานจึงกล่าวช้าๆ
ถ้าเราบอกว่าคนอื่นเป็นสหายเรา ท่านหัวหน้าตึกฟ้าหอมก็อาจจะยอมเชื่อ แต่สำหรับเซียวเซียวเองแล้ว
เซียวเซี่ยวเองไม่ใช่ศิษย์สำนักห่วงคู่แล้วนะเซียวเซี่ยวเองถูกไล่ออกจากสำนักแล้วจำไม่ได้เหรอ
หรือท่านต้องการให้เราพาท่านไปเจอมัน
ท่านสามารถบอกต่อมันได้นะ เสี่ยวเซี่ยวเองไม่เพียงไม่มีความสัมพันธ์กับสำนักห่วงคู่เลย ไม่หนำซ้ำปรารถนาให้คนของสำนักห่วงคู่ตายกันหมดเลยก็ดี ดังนั้น
ดังนั้นท่านเห็นว่าหัวหน้าตึกฟ้าหอมต้องรับตัวท่านไว้
ตอนนี้ตึกฟ้าหอมกำลังต้องการคนเพื่อสร้างสรรค์กิจการงาน พลังฝีมือของข้าพเจ้าก็ไม่เลวนะ แล้วก็ไม่โง่ด้วย หัวหน้าตึกฟ้าหอมสมควรใช้คนอย่างข้าพเจ้านี่แหละ ท่านสามารถสนับสนุนให้ข้าพเจ้ากลายเป็นหัวหน้าสาขาของตึกฟ้าหอม พวกเราเมื่อเป็นสหายกัน ข้าพเจ้าก็สามารถยืนหยัดในตึกฟ้าหอม มีหนำซ้ำก็มีประโยชน์กับท่านด้วยนะ เฮงถงขบคิดแล้วกล่าวขึ้น
แล้วทำไมถึงคิดจะเข้าตึกฟ้าหอม
ก็ข้าพเจ้าชอบดื่มสุรา ชมชอบนารี เนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่ต้องใช้เงินทองทั้งนั้นเลยนะ
ท่านต้องการเงินทองงั้นเหรอ
ก็ต้องการสิ มีหนำซ้ำต้องการเยอะๆด้วยนะ
แล้วท่านทำไมไม่ไปเป็นโจร
ถึงคิดจะเป็นโจรก็ต้องมีคนหนุนหลังอยู่ดี ตอนนี้ข้าพเจ้าเหมือนผีไร้ญาติตัวหนึ่ง ต้องคอยระวังถูกผู้อื่นจับลงหม้ออยู่แล้วเนี่ย
ดังนั้นท่านต้องการให้เราฉุดดึงท่านขึ้นมาสินะ
ขอแค่ท่านยอมข้าพเจ้าจะไม่ลืมบุญคุณท่านแน่นอนเลย
แต่เราทำไมต้องชักนำท่านเข้าตึกฟ้าหอมด้วย
เนื่องเพราะนี่เป็นเรื่องที่อำนวยประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายไง
แล้วถ้าเราไม่ยอมล่ะ
<laughs> อย่างนั้นพวกเราก็เน่าเปื่อยตายเป็นอาหารหนอนไปด้วยกันในโลงนี่แหละนะ
เฮ้อ ท่านคิดว่าเรากลัวตายงั้นเหรอ
อ้าว แล้วท่านไม่กลัวตายงั้นหรือ
ในชีวิตเรา ไม่นำพาไม่สนใจกับความตายมาก่อนเลย
จริงเหรอ เหงถงปิดปากลง ปฏิเสธการตอบคำถามโดยสิ้นเชิง เสี่ยวเซี่ยวเองทอดถอนใจ เฮ้ย ในเมื่อท่านไม่รับปาก พวกเราก็ได้แต่รอความตายในนี้ไปด้วยกันเถอะนะ เหงถงไม่แยแสสนใจเสี่ยวเซี่ยวเองอีก เสี่ยวเซี่ยวเองกล่าวขึ้น ในโลงนี้ถึงจะมีช่องถ่ายเทอากาศ แต่ข้าพเจ้าตกลงกับเถ้าแก่นี้เอาไว้ ครึ่งชั่วยามให้หลัง ถ้าข้าพเจ้าไม่ส่งสัญญาณออกไป ให้นางฝังโลงใบนี้ไว้ในดินเลย เอ้ย รสชาติการถูกฝังทั้งเป็นนี่จะเป็นยังไงนะ จะทนกันได้ไหมนะ เหงถงยังไม่แยแสสนใจ คนในโลงทั้งสอง คล้ายล้วนกลายเป็นศพคนตาย เสี่ยวเซี่ยวเองก็พริ้มตารอความตาย จบบทที่ ห้า ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้ช่องเราด้วย